สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูน้ำสั่งนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนวิธีการเตรียมสารละลายอีกวิธีหนึ่งซึ่งเป็นวิธีที่สาม วิธีสุดท้ายเนาะ เป็นการเตรียมสารละลายด้วยวิธีการผสมนั่นเองนะคะ อ่ะ เรามีสารอยู่สองฟาสเห็นไหม ถ้าเราเอาสารสองฟาสนี้มาผสมกันเนี่ย นักเรียนคิดว่าความเข้มข้นของสารใหม่ที่ได้เนี่ย จะเป็นยังไง จะเท่ากับบีกเกอร์แรกไหม หรือเท่ากับบีกเกอร์ที่สอง หรือเอาความเข้มข้นทั้งสองมาผสมกัน อ่ะ อันนี้เป็นความเข้มข้นของบีกเกอร์แรกนะคะ ก็จะเป็นห้าโมลต่อลิตร บีกเกอร์ที่สองเป็นสองโมลต่อลิตร อืม อย่างที่พวกเราคาดกันนั่นแหละ เพราะว่าสีอ่อนกว่าก็ความเข้มข้นน้อยกว่าถูกไหม เออ อ่ะ เอามาผสมกัน จะเป็นไง บวกกันเลยไหม เป็นเจ็ดโมลต่อลิตรไปเลย จบ จารย์เอาอะไรมาสอนเนี่ย ง่ายจะตาย ตลกค่ะนักเรียนไม่ใช่นะ มันจะมาบวกกันได้ยังไงในเมื่อสัดส่วนของจำนวนโมลต่อลิตรในแต่ละฟาสเนี่ยยังไม่เท่ากันเลย จะมาบวกกันแบบนี้เลยไม่ได้นะคะ เราต้องไปหาก่อนว่าในแต่ละฟาสที่เราจะผสมกันเนี่ย มันมีเนื้อโมลอยู่เท่าไหร่ เหมือนในฟาสแรกเนี่ย ห้าโมลต่อลิตร ก็คือแสดงว่าในสารละลาย หนึ่งพัน ลิตร อ่ะ ห้าโมลต่อลิตรตรงนี้นะคะ แสดงว่าครูให้สีม่วงนี้เป็นสารละลาย X ละกันเนาะ อ่ะ ในสารละลายเขียนย่อเป็นสารละลายนะคะ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซน มีตัวเนื้อสารก็คือตัวสาร X อะ มี X อยู่ ห้า โมล แต่เราเอามาทั้ง หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนไหม ไม่ถูกไหม เรามีอยู่แค่ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซน ถูกไหมคะ ทีนี้เราก็ต้องมาหาว่าถ้าเป็น หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนล่ะจะมี x อยู่กี่โมล จะมี x ห้า โมลเท่าใน หนึ่งพัน เลยเป็นไปไม่ได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันต้องมี x น้อยกว่า แต่มันจะเป็นเท่าไหร่ เราต้องใช้การเทียบอัตราส่วนกันนะคะ เพราะฉะนั้น ในสารละลาย หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนเนี่ยจะมี x อยู่ หนึ่งพัน หาร สิบ เป็น หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้น ห้า หาร สิบ เป็น ศูนย์จุดห้า โมลนะคะ หรืออาจจะใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้เนาะ หนึ่งพัน มี ห้า โมล หนึ่งร้อย จะมี หนึ่งร้อย คูณ ห้า หาร หนึ่งพัน เป็น ศูนย์จุดห้า โมลเนาะ แสดงว่าในฟลาสแรกเนี่ย มีเนื้อโมลอยู่เท่าไหร่ มีเนื้อโมลอยู่ ศูนย์จุดห้า โมล ถูกไหม เออ ต่อไปบีกเกอร์ที่สองทำ ไม่ใช่บีกเกอร์นะคะ ฟลาสที่สองทำเหมือนกันเลย สอง โมลต่อลิตร แสดงว่า สารละลาย หนึ่งพัน ซี เอ็ม กำลังสาม มี x สอง โมล ทีนี้ฟลาสนี้เนี่ย มีปริมาตรแค่ มีสารละลายอยู่แค่ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซน เพราะฉะนั้น เรามาหาว่าถ้าสารละลาย หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนเนี่ย จะมี x อยู่กี่โมล ศูนย์จุดสอง โมลนะคะ อ่ะ ใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์กันเลยนะ อ่า เพราะฉะนั้นจะมีเนื้อสารอยู่ ศูนย์จุดสอง โมล อ่ะ ทีนี้จะได้เนื้อสารจริงๆของแต่ละฟลาสมาแล้วถูกไหม ทีนี้ก็เอามารวมกันได้เลยเมื่อเราเทปุ๊บ โมลมันก็จะแบบมารวมกันได้เลยถูกไหมคะ เพราะมันเป็นเนื้อโมลที่แท้จริงที่อยู่ในแต่ละฟลาส เพราะฉะนั้นแสดงว่าในสารละลายที่ผสมกันแล้วเนี่ย จะมีเนื้อโมลอยู่ ศูนย์จุดห้า บวก ศูนย์จุดสอง โมล อ่ะ ส่วนสารละลายที่ได้เนี่ย ก็จะเป็น สองร้อย ลูกบาศก์เซนก็มาจาก หนึ่งร้อย ในฟลาสแรกนะคะ บวกกับ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนในอีกฟลาสหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นได้ความเข้มข้นของสารละลายยัง ได้ยัง ยังถูกไหม ความเข้มข้นไม่ต้องเทียบใน หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนหนุน แต่อันนี้มันใน สองร้อย ลูกบาศก์เซน เพราะฉะนั้น หาอัตราส่วนอีกเหมือนเดิม สารละลาย สองร้อย ลูกบาศก์เซน มี x อยู่ ศูนย์จุดเจ็ด โมล สารละลาย หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซน จะมี x อยู่ ศูนย์จุดเจ็ด โมล นี่เทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ คูณ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซน โอ๊ย หนึ่งพันนะศูนย์เกินมาหนึ่งตัว หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนส่วนด้วย สองร้อย ลูกบาศก์เซนถูกไหม ลูกบาศก์เซนตัดตัด ก็จะเป็นเท่ากับ สามจุดห้า โมล เพราะฉะนั้นได้ความเข้มข้นแล้วยังคะ ได้แล้วถูกไหม เพราะความเข้มข้นมันเทียบ x โมลในตัวทำละลาย หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนหรือ หนึ่ง ลิตร เพราะฉะนั้นความเข้มข้นของสารใหม่ที่ได้เนี่ยก็เลยจะเป็น สามจุดห้า โมลต่อลิตรนั่นเองนะคะ นักเรียนสามารถ pause แล้วก็จดได้นะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูกันว่าแบบ มันมีโจทย์เกี่ยวกับ การผสมสารละลายยังไงบ้าง การผสมสารละลายนี้ไม่ยากเลยนะ ส่วนมากเนี่ย ในความเป็นจริงเนี่ยมักจะเกิดขึ้นในกรณีที่ มีสารละลายเนี่ยหลงเหลืออยู่ ก็คือเป็นการเอาสารละลายที่แบบ เหลือทิ้งอะเอามาผสมกันนั่นเองเนาะ แบบ ก็จะได้ก็ต้องคำนวณความเข้มข้นใหม่ถูกไหม แล้วก็แปะไว้ที่ขวด อ่ะ มาดูข้อแรก เมื่อผสมสารละลายไฮโดรคลอริกเข้มข้น หนึ่ง โมลต่อลิตร ปริมาตร หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซน กับสารละลายกรดไฮโดรคลอริกเข้มข้น สอง โมลต่อลิตร ปริมาตร หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซน จะได้สารละลายไฮโดรคลอริกที่มีความเข้มข้นกี่โมลต่อลิตร เพราะฉะนั้นมาพิจารณาบีกเกอร์แรกก่อนนะคะว่าบีกเกอร์แรกเนี่ย มันมีเนื้อสารหรือเนื้อไฮโดรคลอริกอยู่กี่โมลถูกไหม ส่วนในเรื่องปริมาตรเนี่ยไม่น่าเป็นห่วง เพราะว่าปริมาตรเนี่ยเราจะถือว่า ปริมาตรของสารละลายที่ผสมแล้วเนี่ยมีค่าเท่ากับผลรวมของปริมาตรสารละลายเริ่มต้น ก็คือปริมาตรรวมก็คือเอาปริมาตรในบีกเกอร์หนึ่งบวกกับบีกเกอร์สองที่นำมาผสมกันนั่นเอง เพราะฉะนั้น สิ่งที่ยากสำหรับเราก็คือการหาเนื้อสาร ในแต่ละบีกเกอร์ถูกไหม แต่จริงๆครูว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น เพราะฉะนั้นมาลองดูกันค่ะ บีกเกอร์ที่หนึ่งจะมีเนื้อสารอยู่หนึ่งร้อย ไม่ใช่เนื้อสารขอโทษค่ะ จะมีปริมาตรสารละลายอยู่หนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนถูกไหม เนื้อสารกี่โมล ศูนย์จุดหนึ่ง ไม่ได้นะจ๊ะ เพิ่งสอนไป ถ้า ศูนย์จุดหนึ่ง นี่โกรธเลยนะ เราต้องไปคำนวณมาว่ามีเนื้อสารกี่โมลถูกไหม อ่ะ หนึ่งจุดศูนย์ ไม่ใช่ ศูนย์จุดหนึ่ง เออ ถ้า หนึ่งจุดศูนย์ โมลต่อลิตรเนี่ย หมายความว่า ใน หนึ่งพัน เนาะ ใน หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซน มีไฮโดรคลอริก หนึ่งจุดศูนย์ โมลเนาะ แต่เราไม่ได้ใช้ทั้ง หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนถูกไหม เราใช้แค่ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซน เพราะฉะนั้นเทียบอัตราส่วนค่ะ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนก็จะมีไฮโดรคลอริกอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนื้อสารในบีกเกอร์แรกก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง โมลนะคะ ส่วนบีกเกอร์ที่สอง อ่า มีสารละลายอยู่ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนเช่นกัน แต่ความเข้มข้นเนี่ยเป็น สอง โมลต่อลิตรละ เพราะฉะนั้นเนื้อเนื้อสารเนี่ยจะไม่เท่าจะไม่เท่ากับไม่เท่าเดิมแล้วจะไม่เท่า ศูนย์จุดหนึ่ง ถูกไหม เพราะฉะนั้นต้องคำนวณเนื้อสารของบีกเกอร์ที่สองมา อ่ะ สอง ขอโทษค่ะ สอง โมลต่อลิตรก็คือ ในสารละลาย หนึ่งพัน ซีกำลังสาม มีไฮโดรคลอริก สอง โมล ทีนี้สารละลายของเราเนี่ยมีแค่ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าสารละลาย หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซน จะมีไฮโดรคลอริก ศูนย์จุดสอง โมลนั่นเองนะจ๊ะ ก็จะเป็น ศูนย์จุดสอง โมล ทีนี้เอาสารละลายมาผสมกัน เทรวมกันเลย ฟูฟูได้บีกเกอร์ใหม่ ใหญ่กว่าเดิม ปริมาตรเป็น หนึ่งร้อย บวก หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซน ก็จะเป็น สองร้อย ลูกบาศก์เซน เนื้อโมลเท่าไหร่คะ เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง บวก ศูนย์จุดสอง โมล ถูกไหม ตอบได้ยัง เป็น ศูนย์จุดสาม โมลต่อลิตร ตลก เขาบอกอยู่ว่าความเข้มข้น ศูนย์จุดสาม เป็นต่อลิตร ถูกไหม อันนี้มันต่อลิตรปะ มันต่อ มันต่อ สองร้อย ไม่ได้ต่อลิตร มันต่อ สองร้อย ลูกบาศก์เซน เพราะฉะนั้นเราต้องไปเทียบจ้ะ ใน สองร้อย ลูกบาศก์เซนเนี่ย มีเนื้อสารหรือมีไฮโดรคลอริกอยู่ ศูนย์จุดสาม โมล ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าหาความเข้มข้นต้องเทียบในเท่าไหร่คะ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซน ถูกไหมคะ จะมีเนื้อไฮโดรคลอริกอยู่ ศูนย์จุดสาม โมล อันนี้เป็นวิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ คูณด้วย หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซน ส่วน สองร้อย ลูกบาศก์เซน จะเท่ากับ หนึ่งจุดห้า โมลนั่นเอง เพราะฉะนั้นได้อย่างความเข้มข้น ความเข้มข้นก็คือ หนึ่งจุดห้า โมลต่อลิตร เพราะฉะนั้นเวลาทำโจทย์เนี่ยสรุปให้ครูด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบเทียบมาให้ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนเท่ามีไฮโดรคลอริก หนึ่งจุดห้า โมลแค่นี้ไม่เอาสรุปอีกทีหนึ่งนะคะ นักเรียนพอสแล้วก็จดได้เลยค่ะ เดี๋ยวครูไปข้อต่อไปเลยนะจ๊ะ ข้อต่อไปเมื่อผสมสารละลายซิงค์ซัลเฟตเข้มข้น ศูนย์จุดหก โมลต่อลิตร ปริมาตร เจ็ดสิบ ซี เอ็ม กำลังสาม กับน้ำ ห้าร้อย ซี เอ็ม กำลังสาม จะได้สารละลายที่มีความเข้มข้นกี่โมลต่อลิตร อ่ะ อันนี้ง่ายนะคะ เหมือนเอาน้ำมาใส่อย่างเดียว แค่หาโมลของบีกเกอร์แรกได้นี่ก็คือ ไปต่อได้เลยนะ ข้อนี้ไม่ยากนะคะ อ่ะ บีกเกอร์แรกก็คือซิงค์ซัลเฟต ปริมาตรเท่าไหร่ เจ็ดสิบ ซี เอ็ม กำลังสาม มีเนื้อโมลอยู่ ศูนย์จุดหก โมลต่อลิตรนะจ๊ะ แต่อันนี้ เจ็ดสิบ ลูกบาศก์เซนนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นคำนวณมาก่อนนะจ๊ะ ก็จะเป็น ตรงนี้หมายความว่า ศูนย์จุดหก โมลต่อลิตร หมายความว่า ในสารละลาย หนึ่งพัน ซี เอ็ม กำลังสาม มีซิงค์ซัลเฟตอยู่ ศูนย์จุดหก โมล เพราะฉะนั้นสารละลาย เจ็ดสิบ ซี เอ็ม กำลังสาม จะมีซิงค์ซัลเฟตอยู่ ศูนย์จุดหก โมล คูณ เจ็ดสิบ ซี เอ็ม กำลังสาม ส่วนด้วย หนึ่งพัน ซี เอ็ม กำลังสาม เท่ากับ กดเครื่องคิดเลขจ้ะ ศูนย์จุดศูนย์สี่สอง โมล เนื้อสารเท่าไหร่ อ่า ได้เนื้อสารมาแล้วเป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่สอง โมลนะคะ อ่ะ ต่อไปก็คือเขานำมาผสมกับน้ำอีก ห้าร้อย ลูกบาศก์เซน แสดงว่าบีกเกอร์ใหม่ที่ได้เนี่ย เนื้อโมลเท่าเดิมไหม มีเนื้อโมลเพิ่มมาไหม ของซิงค์ซัลเฟต ไม่มีถูกไหม ใช้เนื้อโมลเดิมได้เลยนะคะ อ่า เป็นบีกเกอร์ใหม่ไปเลยจ้า บีกเกอร์ใหม่ก็จะเป็นผสมกับน้ำอีก ห้าร้อย ลูกบาศก์เซน ก็จะเป็นสารละลาย ห้าร้อยบวกเจ็ดสิบ ซี เอ็ม กำลังสาม เนื้อโมลยังเป็นเนื้อโมลเท่าเดิมนะจ๊ะ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่สอง โมล เพราะฉะนั้นง่ายมาก หาความเข้มข้นได้เลยโดยการเทียบอัตราส่วนเหมือนเดิม ก็คือใน ห้าร้อยเจ็ดสิบ ลูกบาศก์เซน สารละลายนะ มี ซิงค์ซัลเฟตอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สี่สอง โมล ทีนี้ความเข้มข้นต้องเทียบใน หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนหรือ หนึ่ง ลิตรนั่นเอง ในสารละลาย หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนนะคะ จะมี ซิงค์ซัลเฟตอยู่ เท่าไหร่ หนึ่งพัน อ่ะ เดี๋ยวงง ครูเขียน อันนี้ก่อนดีกว่า ศูนย์จุดศูนย์สี่สอง โมล คูณด้วย เอา หนึ่งพัน ย้ายขึ้นมาคูณถูกไหม หนึ่งพัน ซี เอ็ม กำลังสาม หารด้วย ห้าร้อยเจ็ดสิบ ซี เอ็ม กำลังสาม เท่ากับกี่โมล กดเครื่องคิดเลขจ้า ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสามเจ็ด โมลนะจ๊ะ ทีนี้ความเข้มข้นเท่ากับเท่าไหร่ได้ยัง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสาม โมลใน หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซน ก็คือเท่ากับความเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสามเจ็ด โมล ต่อลิตรนั่นเอง อ่ะ นี่ก็เป็นพอกรุบๆนะคะ การเตรียมสารละลายด้วยวิธีการผสม แล้วก็มีตัวอย่างโจทย์แบบกรุบๆให้เราได้ ทำความเข้าใจกันนะคะ อ่ะ สำหรับการเตรียมสารละลายแบบผสมก็ อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะนักเรียน เดี๋ยวครูจะสรุป อ่ะ สรุปไปแล้วเนาะ เราสรุปกันแล้วยังว่า สรุปแล้วการเตรียมสารละลายมีกี่วิธี อ่ะ ยังไม่สรุปถูกไหม อ่ะ เดี๋ยวครูจะมาสรุปให้ สรุปแล้วการเตรียมสารละลายมีกี่วิธีจ๊ะ วิธีที่หนึ่ง เป็นการเตรียมสารละลายจากอะไร จากสารบริสุทธิ์ถูกไหม ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากการที่ ไปเอาสารจริงๆ ส่วนใหญ่สารจริงๆอ่ะจะเป็นของแข็งนะคะ ก็ไปเอาพวกแบบของแข็งก็คือไปชั่งมา แล้วก็มาละลายกับตัวทำละลาย ส่วนมากก็จะเป็นน้ำเนาะ กับตัวทำละลายนะจ๊ะ อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นของแข็ง ส่วนที่สอง ก็จะเป็นการเตรียมสารละลายด้วยวิธี เจือจาง ซึ่งจะเป็นการเอาสารละลายที่มีความเข้มข้นสูงกว่า มาเจือจางให้ได้สารละลายที่มีความเข้มข้นต่ำลง นะคะ ซึ่งต่ำลงนี้หมายถึงว่าต่ำลงตามที่เราต้องการนั่นเอง ถ้าจะทำให้มันความเข้มข้นต่ำลงก็คือแค่เพิ่มตัวทำละลายถูกไหม สุดท้ายเราเพิ่งเรียนกันไปเมื่อกี้ก็จะเป็นการเตรียมสารละลายด้วยวิธี การผสม นั่นเองนะคะ ก็คือผสมสารละลาย วิธีนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิธีการเอาสารละลายที่จะแบบ <coughs> เหลือ จะเหลือทิ้งแล้วเนี่ยเอามาผสมกันนั่นเองเนาะ อ่ะ สำหรับ การเตรียมสารและวิธีการผสมก็ดังนี้จ้ะ แล้วเดี๋ยวไปต่ออีกคลิปนึงเนาะเป็นครูจะ ให้เราลองทำโจทย์สักเล็กน้อยนะจ๊ะ